Hello good afternoon ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาดูชีวิตแม่ค้าตลาดนัดของเรานะคะหนึ่งวันจ้า ไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง ไปจ้าอาบน้ำกัน เดี๋ยวไปสายนะคะ
ไปค่ะพร้อมไปขายของแล้ว สู้ๆไปเจอกันที่นัดเลย
<laughs> จริงๆวันนี้อ่ะเป็นวันหยุดของเรานะคะ แต่ว่าพี่สาวเราอ่ะต้องการคนช่วยขาย แต่ปกติเราก็ช่วยขายนะ เราช่วยพ่อกับแม่ขายของเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดของพ่อกับแม่เรานะคะ เราก็เลยไปช่วยพี่สาวเราขาย ซึ่งกว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ย โห เป็นชั่วโมงเลยค่ะ เตรียมตัวตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง ออกนัดสองโมง กว่าจะถึงนัดสองโมงครึ่งไปแล้วค่ะทุกคน เราก็นั่งรถไปชมวิวไปเพลินๆค่ะ กว่าจะถึงนัด ง่วงนอนพอดีค่ะ ล้อเล่นค่ะทุกคน ที่จริงแล้วอ่ะเราอ่ะชอบขายของมาก เพราะว่าได้เงินแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะ
ถึงแล้ว
วันนี้ไปมาขายที่ตลาดนัดหนองหอยนะคะทุกคน มีทุกวันอาทิตย์นะคะ พอถึงนัดนะคะ เราก็ต้องมาจัดร้านจัดของ อ่ะ ไปจ้ะ จัดของต่อนะคะ เอานั่นใส่ถุงกรอกนี่ไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยหยิบกันได้อย่างสะดวกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย เราก็ต้องป้องกันนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ต้องล้างมือบ่อยๆด้วย และนี่คือตลาดนัดในเวลาห้าโมงนะคะทุกคน เราก็ขายของวนไปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะทุกคน ของยังเต็มร้านอยู่เลยอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ตอนนี้ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วค่ะ หิวซื้ออะไรกินกันเถอะ
เราก็เดินดุยๆไปร้านแพนเค้กเจ้าประจำกันเลยจ้า อร่อยมาก คือแบบดูซอสช็อกโกแลตที่เขาบีบให้ฉันสิ แล้วก็แพนเค้กร้อนๆโปะนะคะทุกคน คือแบบมันฟินมาก แพนเค้กนุ่มมาก แล้วก็หอมเนยมากนะคะ พอได้ของเราแล้วนะคะ แล้วก็เดินกลับร้านไปกินกันเลยจ้า หอมมาก นุ่มมาก อร่อยมากเลย ทานเสร็จก็เก็บของกลับบ้านต่อเลยจ้า หกโมงแล้วค่ะ กลับบ้านกัน ที่ต้องเก็บของเร็วขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าเรามารถเครื่องนะคะ เก็บช้ากว่านี้เนี่ย ถึงบ้านมืดแน่นอนค่ะ ก็เก็บของวนไปค่ะทุกคน เราคิดว่าการเป็นแม่ค้าตลาดนัดเนี่ย มันคือความสามารถของเราอย่างหนึ่งเลยนะทุกคน เหมือนเราได้เรียนรู้ธุรกิจตั้งแต่เด็ก ได้รู้วิธีการหาเงินของพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก จนเราเข้าใจเลยค่ะว่ากว่าพ่อแม่จะมีวันนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เก็บของเสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านกัน หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog นี้นะคะ Enjoy ค่ะ